อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียนค่ะ อ่ะมางั้นพร้อมแล้ว วันนี้เรามาเรียนกันเลยนะคะยังอยู่บทเดิมก็คือบทที่สามเหมือนเดิม แต่วันนี้นะคะเราจะแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะโดยวิธีการแยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบปกติเลยนะคะอันนี้ก็คือ ดูการแยกตัวประกอบก่อนนะคะ ก็คือเราเอาคุณหายเราสามารถแยกตัวประกอบของอรูปทั่วไปก็คือ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะคะให้อยู่ในรูปของการคูณกันของพหุนาม ดีกรีหนึ่งอ่ะสองพจน์นะคะก็คืออะไรก็คือเราแยกเนี่ยรูปทั่วไปตรงนี้ก็คือ ax กำลังสองบวก bx บวก c ตรงนี้แยกเป็นสองวงเล็บนั่นเองนะคะที่เราเคยเรียนมาก็คือแยกพหุนามเป็นสองวงเล็บนะคะทีนี้ก็เราก็จะใช้สมบัตินะคะของจำนวนจริงที่ว่า ถ้า m และ n เป็นจำนวนจริงและ m คูณ n เท่ากับศูนย์แล้ว m เท่ากับศูนย์และ n เท่ากับศูนย์มาใช้ในการแก้สมการด้วยนะคะก็จะทำให้สมการเนี่ย กำลังสองเนี่ยตัวแปรเดียวนะคะทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ มันสะดวกกว่าวิธีที่แล้วก็คือวิธีการแทนค่านะคะในวิธีการแทนค่าเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยใช้เวลา เยอะนะคะในการอ่าในการคิดเพราะว่าหนึ่งบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าจะเอาตัวเลขอะไรไปแทนแบบนี้ไม่รู้ว่าจะเอา แทนศูนย์แทนหนึ่งแทนลบหนึ่งแล้วจำนวนมันก็เยอะบางคนอาจจะดูแบบไม่รู้นะคะทีนี้วิธีนี้ในการแยกตัวประกอบเนี่ยจะเป็นวิธีที่สะดวกกว่าแล้วก็ง่ายกว่านะคะอันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันเลย ข้อแรกนะคะนี้จงแก้สมการ x กำลังสองลบ สิบ x บวก ยี่สิบห้า เท่ากับศูนย์ในวันนี้นะคะที่ครูจะเอามาสอนนะคะจะเป็น พหุนามที่สัมประสิทธิ์หน้า x นะคะเป็นหนึ่งเท่านั้นนะคะสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองอ่ะเป็นหนึ่งเท่านั้นนะคะวันนี้จะไม่มีตัวเลขอื่นจะอยู่ในรูปเท่านี้ก่อนนะคะทีนี้พอนักเรียนเห็นตรงนี้แล้วนะคะ x กำลังสองลบ สิบ x บวก ยี่สิบห้า เท่ากับศูนย์มันก็อยู่ในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก c แล้วใช่ไหมคะเราก็แยกอะไรเอ่ยแยกเป็นสองวงเล็บถูกไหมโดย วิธีทำเลยเราก็แยกเลยเป็นสองวงเล็บเห็นไหมจำได้ไหมถ้าเป็นลบกับเป็นบวกเวลาหนูแยกเป็นสองวงเล็บหนูต้องแยกเป็นลบกับลบ จำเครื่องหมายด้วยนะ โจทย์มาเป็นลบบวกให้แยกเป็นลบกับลบทีนี้ตรงนี้มันเป็น x กำลังสองวงเล็บหนึ่งก็เป็น x อีกวงเล็บหนึ่งก็เป็น x คือแยกเป็นสองส่วนก็คือพหุนามดีกรีหนึ่งคูณกันสอง พหุนามจำได้ไหมเมื่อกี้ ก็คือแยกเป็นสองวงเล็บดีกรีหนึ่งก็คือใครก็เนี่ยไง x ไง x กำลังหนึ่งไงอ่าดีกรี กำลังมีแค่หนึ่งถูกไหมล่ะจากกำลังสองเราแยกมาสองตัวก็เป็นกำลังหนึ่งอันนี้ เรียนมาไม่รู้จะเรียนมาเท่าเรียนมาเยอะมากตอนมสองก็เรียนมาเยอะมากแล้วนะคะก็ยังแยกตรงนี้ไม่เป็นอีกนี่ครูก็ไม่รู้แล้วนะ อันนี้คือหนักมากเลยถ้าแยกไอ้สองวงเล็บนี้ไม่ได้เนี่ยเป็นวิธีที่เบสิกที่สุดแล้วนะคะ ทีนี้พอนักเรียนแยกแบบนี้ได้แล้วอย่าลืมว่าทุกครั้งที่เราแยกเราต้องเท่ากับศูนย์ทุกครั้งนะคะอย่าลืมว่าต้องเท่ากับศูนย์ทุกครั้งทีนี้ เราได้มาก็คือ x ลบห้าคูณกับ x ลบห้าถูกไหมคะลูกซึ่งมันเหมือนกัน เราก็เอามาแค่อันเดียวพอดังนั้น x ลบห้าเท่ากับศูนย์เราก็จะได้ x เท่ากับห้า จาก x ลบห้าเท่ากับศูนย์ลบห้าตัวนี้เรามันเป็นลบอยู่เราก็ย้ายมาบวกกับศูนย์ถูกไหมย้ายข้างมานะคะมันก็จะได้ห้าฝั่งนี้ก็จะเหลือ x เราก็จะได้ x เท่ากับห้า ดังนั้นคำตอบของสมการก็คือห้าข้อนี้เลยมีคำตอบแค่เพียงคำตอบเดียวเท่านั้น เรียนแล้วด้วยตอนมสองในรายวิชาเพิ่มเติมจริงไม่จริง เออจริง ทีนี้เข้าใจไหม เข้าใจไหม มีใครไม่เข้าใจบ้างข้อนี้
ครับ
มีไหม ทอมบี้โอเคไหมลูก
ครับ
โอเคนะครับอันนี้ไม่ยากวันนี้เอามาแค่เบสิกก่อนนะคะก็นะคะทีนี้เดี๋ยวไปดูข้อที่สองต่อเลยนะคะ อ่ะข้อที่สองให้แยกสมการ อ่ะผิดให้แก้สมการ x กำลังสองลบแปดสิบเอ็ดเท่ากับศูนย์ทีนี้ตรงนี้ถ้าเรียนดู มันมีแค่สองพจน์ไม่ได้มีสามพจน์นะคะ x กำลังสองลบแปดสิบเอ็ดเท่ากับศูนย์เอาง่ายๆเลยถ้าเราจำได้มันอยู่ในรูปของ ของอะไรเอ่ยใครจำได้บ้างใครพอดูออกบ้างว่าอยู่ในรูปของอะไร
ผลต่างกำลังสอง
คูณต่างกำลังสอง
เยี่ยมมากถูกต้องอยู่ในรูปผลต่างกำลังสอง นะคะข้อนี้ดังนั้นพออยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองเราก็ต้องแยกเป็นสองวงเล็บเหมือนเดิมนะคะแต่เราจะแยกได้ก็คือในรูปของเขาก็คือหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังถูกไหมอันนี้คือผลต่างกำลังสองใช่ไหมคะ เราก็แยกเลย x กำลังสองลบแปดสิบเอ็ดเท่ากับศูนย์เราแยกได้เป็นอะไรคะ แยกได้เป็นอะไรเอ่ย
เอ็กซ์บวกเก้าคูณกับเอ็กซ์ลบเก้า
อืม เยี่ยมมาก เราแยกได้ก็คือ x บวกเก้าคูณ x ลบเก้าอันนี้สลับกันได้เนาะ เพราะว่าสลับกันได้นะคะของครูเป็น x ลบเก้าคูณอยู่กับ x บวกเก้าแล้วอย่าลืมว่าสมการต้องเท่ากับศูนย์ด้วยทุกบรรทัดนะคะ ทีนี้พอเป็นตรงนี้นะคะ ทั้งสองพวกทั้งสองพหุนามของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันแปลว่าหนูก็ต้องนำมาคิดทั้งสองนะคะ เราก็จะแยกนะคะ ดังนั้น x ลบเก้าก็เท่ากับศูนย์แล้วก็หรือ x บวกเก้าก็เท่ากับศูนย์เหมือนกัน แปลว่าถ้าถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคำตอบของสมการเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่น่าจะมีคำตอบเดียวแล้วถูกไหม เออดังนั้นเราก็คิดต่อพิจารณาต่อเลยเราก็จะได้ค่า x นะคะ ตัวนี้ x ลบเก้าเนี่ยเราก็ย้ายเลยเหมือนเดิม เครื่องหมายกลับกันเนี่ยจำไว้เลย ถ้าตรงนี้เป็น x ลบเก้าเวลาเอามาตอบตรงนี้ก็เป็น x เท่ากับเก้านะคะ อันนี้ x เท่ากับเก้า หรือ x เท่ากับลบเก้าตรงนี้เหมือนเดิม x บวกเก้าอยู่นะคะ ย้ายไปก็ต้องเครื่องหมายก็ต้องเปลี่ยนนะคะ ก็เป็นลบก็จะได้ x เท่ากับลบเก้าดังนั้นนะคะคำตอบของสมการนะคะก็คือเก้าและลบเก้าข้อนี้มีคำตอบสองคำตอบนะคะ โอเคไหมคะข้อนี้ โอเคไหม มีใครไม่โอเคบ้างข้อนี้
ครับโอเคครับ
โอเคครับ คนอื่นโอเคไหมคนอื่น เมลโอเคไหมเมล พอได้นะวันนี้ ฝูโอเคไหมลูก โอเค อันนี้ไม่ยากนะคะ วันนี้ไม่ยากเลยนะคะนัชชาโอเคนะลูกนะ โอเคเยี่ยมมากอ่ะไปดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างที่สามจงแก้สมการ x กำลังสองเท่ากับ ห้า x อ่ะทีนี้พอโจทย์มันเป็นแบบนี้เหมือนเดิมเลย สมการของเรายังไม่เท่ากับศูนย์นะคะ ฉะนั้นเราต้องทำสมการของเราให้เท่ากับศูนย์ก่อนนะคะ โดยย้ายเลยค่ะลูก จาก x กำลังสองเท่ากับ ห้า x ทำยังไงคะ สมการจะได้เท่ากับเท่าไหร่ จะทำยังไงให้มันได้เท่ากับศูนย์
ย้ายห้าไปลบห้าเอ็กซ์ไปลบ
อ่าย้ายลบ ห้า x ไปลบ เราก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้เป็นอะไรสมการใหม่
เอ็กซ์กำลังสองลบห้าเอ็กซ์เท่ากับศูนย์
เอ็กซ์กำลังสองลบห้าเอ็กซ์
เยี่ยม เยี่ยมมาก อ่า ขอบคุณ เราก็จะได้ x กำลังสองลบห้าเท่ากับศูนย์นะคะ ทีนี้พอนักเรียนดูตรงนี้แล้ว x กำลังสองลบ ห้า x แยกสองวงเล็บได้ไหม
เรื่องตัวร่วม
อ่าถูกต้อง ข้อนี้เราต้องใช้วิธีการดึงตัวร่วมต๊อบบี้ขา ข้อนี้ตัวไหนดึงได้คะตัวไหนเป็นตัวร่วมคะลูก
X ครับ
อืมเก่งมากต๊อบบี้ x เป็นตัวร่วมดังนั้นเราจะดึง x ออกถูกไหมคะเมื่อเราดึง x ออกนะคะข้างในก็จะเหลือ x เห็นไหม ตรงนี้ x กำลังสองเราดึงออกมา x หนึ่งข้างในก็จะเหลือ x กำลังหนึ่งลบกับห้า ซึ่งอะไรเดิมเป็น ห้า x เราดึง x ออกแล้วแปลว่าข้างในก็จะเหลือแค่ห้าเท่านั้นนะคะเราก็จะได้เป็น x คูณอยู่กับ x ลบห้าเท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะทีนี้พอเป็นแบบนี้แล้วนะคะนักเรียนก็ต้องแยกนะคะหาคำตอบของสมการเหมือนเดิมนะคะเราก็จะแยกได้เป็น x นะคะอย่าลืมเอามาด้วย x ตัวเดียวตัวนี้ก็หมายความว่าเขาอยู่ เขาเท่ากับศูนย์นะคะ x ตัวเดียวตัวนี้นะคะก็เท่ากับศูนย์เหมือนกัน หรือ x ลบห้าเท่ากับศูนย์ เราก็จะได้คำตอบนะคะคำตอบแรกก็คือ x เท่ากับศูนย์อยู่แล้วชัวร์ๆอยู่แล้วอันนี้นะคะหรืออีกคำตอบก็คือ x เท่ากับห้าแปลว่าข้อนี้คำตอบของสมการของเราจะมีสองคำตอบถูกไหมคะ ดังนั้น คำตอบของสมการก็คือศูนย์และห้านั่นเองค่ะโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ ยากไหมคะ
ครับ
มีใครไม่เข้าใจบ้างอ่าไม่ยากอาจารย์ถ่ายหน้าลองพยายามเข้าใจอันมา เดี๋ยวลองให้ลองทำเอง เดี๋ยวครูลองให้ทำเองนะคะเดี๋ยวแชร์ไว้บอร์ดแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวลองให้ทำเองหาโจทย์ก่อน เอาง่ายๆก่อนเลยนะเอาง่ายๆก่อนเลย แชร์ไว้บอร์ดก่อนมาเดี๋ยวเรามาทำกัน เอาข้อแรกเลย p กำลังสอง บวกสี่สิบเก้า เท่ากับ สิบสี่ p อ่ะ ให้เวลาสองนาทีอ่ะข้อนี้สองนาทีลองทำดู นะคะลองทำดู สองนาทีนะจ๊ะ ทำด้วยนะฝูนะทำด้วยนะ ตอนนี้สิบโมงยี่สิบนะคะ เดี๋ยวสิบโมงยี่สิบสองครูจะสุ่มถามเลยนะคะ อีกหนึ่งนาที มีใครยังไม่เสร็จบ้าง มีไหม เสร็จทุกคนแล้ว โอเคถ้าเสร็จทุกคนแล้ว ฝูได้คำตอบอะไรลูกฝู
เจ็ดครับ
ยี่เจ็ดอ่ะมา p กำลังสองบวกสี่สิบเก้าเท่ากับสิบสี่ p อันนี้มันยังไม่ได้อยู่ในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ถูกไหมฉะนั้นเราต้องจัดการให้อยู่ในรูปนั้นก่อนเราก็จะได้เป็น p กำลังสองลบสิบสี่ p บวกสี่สิบเก้าเท่ากับศูนย์ถูกไหมจัดรูปแบบนี้ก่อนถูกไหมอ่าจากนั้นเราก็แยกเป็นสองวงเล็บแยกเป็นสองวงเล็บเท่ากับศูนย์เรียบร้อยเหมือนเดิมเลยมี p ก็มีไฟ p อย่างละตัววงเล็บละตัวเครื่องหมายเป็นลบกับเป็นบวกครูบอกแล้วถ้าเครื่องหมายเป็นลบเป็นบวกให้ใส่ลบลบเออเยี่ยมมากต่อไปดูพจน์หลังพจน์หลังเป็นสี่สิบเก้าคูณกันสองตัวได้สี่สิบเก้าบวกกันได้สิบสี่คูณกันได้สี่สิบเก้าบวกกันได้สิบสี่มีใครมีอยู่อันเดียวเลยคือเจ็ดเจ็ดจบทีนี้เหมือนกันเลยเราก็จะได้ p ลบเจ็ดเท่ากับศูนย์ดังนั้นคำตอบจบเลย p เท่ากับเท่าไหร่เจ็ดใครได้บวกทีนี้ข้อนี้
โห
อ่าฝูได้บวกวันนี้ฝูเอาไปเลยบวกสองคะแนนเออเยี่ยมมากนี่คือข้อแรกยายวุ้นเส้นไปพลาดตรงไหนคะลูกสาวมันพลาดได้ยังไงเนี่ยแค่นี้นะคะอันนี้คือข้อแรกนะคะมีใครถูกบ้างมีใครถูกบ้างข้อนี้มีไหมคนถูกอ๋ออ่ะยกมือยกมือเออถูกถูกตอบบี้ถูกไหมลูก
ถูกด้วยค่ะ
ถูกด้วยโอเคอ่าฝูถูกตอบบี้อ่ะตอบบี้ถูกไหม
ไม่ถูก
อ่ะไปอีกสักหนึ่งข้อไปอีกไปอีกอย่าจุดก่อนเอาข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้ลบ m กำลังสองลบสิบห้า m ตัว m นะตัว m เท่ากับสามสิบหกอ่าเอาลบ m กำลังสองลบสิบห้า m เท่ากับสามสิบหกอ่าทำจัดการเลยทีนี้ทีนี้สังเกตดูดีๆนะอะไรเปลี่ยนอ่าอะไรเปลี่ยนดูดีๆนะจ๊ะมีอะไรที่แบบแตกต่างจากข้ออื่นๆให้เวลาสองนาทีตอนนี้สิบโมงยี่สิบเจ็ดนะคะเดี๋ยวสิบโมงยี่สิบเก้าครูจะสุ่มถามดูดีๆนะ ดูดีๆนะมีความเปลี่ยนแปลงนะ อ่าสิบโมงยี่สิบเก้าพอดีเป๊ะ เวลาเดินเร็วมากนะคะมีใครยังไม่เสร็จบ้างลูก อ่านิวไม่เสร็จดี เอาโอเคเดี๋ยวต่อเวลาให้อีกหนึ่งนาทีสำหรับคนที่ยังไม่เสร็จ อ่าสิบสามสิบโอเคมีใครยังไม่เสร็จอีกบ้าง อ่ารอบนี้ไม่มีนะไม่มีคนไม่เสร็จนะอ่ะซูมเลยซูมก่อนเลย เอาเลขที่ เก้าหารสามบวกสอง ได้เลย เฮ้ยไม่อยู่ คูณสองลบหนึ่ง
สตังค์
ได้อะไร
ลบ ค่ะ
ลบอะไร
ก็ย้ายสามสิบหกมา ครูถามคำตอบใช่ไหมคะ
ไม่ไม่กูอยากรู้วิธีทำด้วยไม่ถามแต่คำตอบอย่างเดียว
ย้ายสามสิบหกมาลบ
อ่าแบบนี้เหรอ อ่าแบบนี้ไหม แบบนี้เหรอ ใช่ไหม
ค่ะ แต่คนเราก็ผิดพลาดกันได้นะคะ
เอาทำไงต่อทีนี้ ทำไงต่อ
เออหนูก็ ผิดไม่เป็นไรนะคะครู
ไม่เป็นไรตอบมาก่อนเร็วๆเดี๋ยวหมดเวลา
แล้วหนูก็แยกสองเล็บก็เป็นลบ m บวกกับสิบสองแล้วก็
โอเคจบเลิกไม่ต้องคุยแล้วพูดหยุด ครูถาม ตอนนี้สัมประสิทธิ์หน้า m กำลังสองเป็นลบแยกสองวงเล็บได้เลยไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ สอนไปแล้วตอนมสองนะ แยกไม่ได้ทำยังไงก่อน
ดึงลบออก
ดึงลบออก
ถูกต้องอัญชัน ดึงลบออกเลยแปลว่าบรรทัดต่อไปได้อะไรคะลูก m กำลังสองเราดึงลบออกเปลี่ยนเครื่องหมายหมดเลยนะกลายเป็นบวก สิบห้า m บวกสามสิบหกเท่ากับศูนย์ใช่ไหมอัญชัน
ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้เราก็แยกเป็นสองวงเล็บได้แล้ว นะคะ แยกเลย m m ใส่ไป ทีนี้เครื่องหมายบวกกับบวกจบเป็นบวกกับบวกไม่มีอะไรแตกต่าง พดหลังคูณกันได้สามสิบหกบวกกันได้สิบห้าคืออะไร
สิบสองกับสาม
สิบสองกับสาม
เยี่ยมสิบสองกับสามคำตอบสุดท้าย m เท่ากับเท่าไหร่ ลบสิบสองกับลบสาม นี่คือคำตอบไหนใครถูกคะมีคนถูกไหมคะ
หนู
ผม
อ่าผมหนูอ่าฝู นัชชาถูกไหมลูก อ่านัชชาถ
ถูกคูะ
กโอ่เค การบ้านของเราวันนี้มาไปที่งานของเราวันนี้ มีงานทุกวันแหละกลัว นี่เลย งานของเรา นี่เลยงานของเรา ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด สามจุดสอง ขอไข่ หน้า เจ็ดสิบแปด ข้อหนึ่งใหญ่ โดยให้ทำข้อขี้ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า ลงในสมุด นะคะ